สวัสดีค่ะชาวราศีมิถุนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ในเดือนนี้นะ ทุกคนเป็นยังไงบ้างคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆเลยนะคะสำหรับเดือนนี้เนาะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับ Subscribe ไลค์แชร์ด้วยนะคะ คืออ่านทุกคอมเมนต์เหมือนกันเลย ขอบคุณมากนะคะ เริ่มเลย โอเค ในอดีตนะคะ ความรักของคุณเนี่ย คุณเหมือนกับว่า คุณ มีความเจ็บปวดในความรักความสัมพันธ์นะคะ แต่คุณคิดว่า คุณ นั่นไม่ใช่ประเด็นแล้วอะค่ะณปัจจุบันคุณปล่อยวาง คุณให้อภัย คุณมีความสุขอยู่กับปัจจุบันนะคะ บางคนได้ริเริ่มการงาน ได้ริเริ่มแบบอะไรทำใหม่ๆ ทำให้ตัวเองมีความสุขขึ้น คุณจะไม่ไปทำอะไรให้แบบว่า ต้องมีปัญหาหรือทำให้ตัวเองไม่สบายใจอีกแล้วนะคะ ตัวคุณตอนนี้คุณได้ปลดปล่อย และคุณก็ได้มีอิสระกับการใช้ชีวิตของตัวเองอย่างมั่นคง คุณให้อภัยคุณปล่อยวาง forgiveness นะคะ เป็นอะไรที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตคุณณตอนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นตัวคุณจะ เข้าใจค่ะ คุณเข้าใจทุกอย่างแหละ คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนหล่อสวยฉลาด เพราะฉะนั้นคุณจะไม่เอาปัญหาในอดีตนะคะ มาทำให้คุณ เศร้าเสียใจแล้วอะค่ะ คุณคิดออกแล้ว โอเค ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆนะ มากมากๆเลยเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า ปัจจุบันนี้คุณเป็นยังไงบ้างนะคะ อืม <chuckles> โอเคค่ะ ปัจจุบันนี้นะคะ บางคนนะคะ มีความสุขกับตัวเอง มีความสุขกับงานที่รักนะคะ หรือว่ามีความสุขกับสิ่งต่างๆรอบตัวมากขึ้นนะคะ บางคนคุณดูแลตัวเองสวยหล่อมากขึ้นด้วย บางคนมีชื่อเสียงนะคะ บางคนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ ชีวิตคุณเนี่ยอยู่ในจุดที่ดีมากๆเลยนะคะ สำหรับเดือนนี้นะ ก็ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่เป็นการให้อภัยเนี่ย เป็นอะไรที่ถูกสำหรับคุณเหมาะสำหรับคุณและเขา หรือว่าคนอื่นที่คุณเคยมีปัญหาด้วยมากที่สุดแล้วนะคะ คุณกลับมารักตัวเอง มามีความสุขกับตัวเอง คุณก็ยังคิดถึงเขานะคะ คุณหวังดีต่อเขาอะค่ะ คุณไม่ได้อยากจะทำลายเขาหรือทำให้เขาเสียใจ คุณเข้าใจเขา คุณเข้าใจตัวเขาเอง เข้าใจทุกส่วนของเขาอะค่ะ คุณเข้าใจค่ะ แล้วคุณก็เข้าใจตัวเองด้วย ซึ่งการที่คุณปล่อยวางได้ หรือว่ามีอิสระกับตรงนี้ได้เนี่ย มันทำให้คุณไปต่อได้กับชีวิตได้ดีขึ้นนะคะ คุณจะมีความสุข คุณจะ มีความสงบสุขภายในด้วยอะค่ะ มันไม่ใช่ความสงบสุขที่อยู่แค่สิ่งแวดล้อมเนาะ มันเป็นความสงบสุขที่คุณสร้างมาเองจากจิตใจข้างใน คุณ บางคนนะคะกลับมาดูแลตัวเองนะคะ กินอาหารที่ดีขึ้น มีความ สุขกับตัวเอง ทำเล็บทำผมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ รักตัวเองมากขึ้น บางคนสวยขึ้นมากๆ บางคนหล่อขึ้นมากๆเลยนะคะ คุณเอาเวลาตรงนี้มาคิด มากกว่าที่จะไปแก้แค้นใครอะค่ะ เพราะฉะนั้นก็ไพ่แนะนำว่ามันเป็นอะไรที่เยี่ยมมากๆเลยนะคะมันเป็น passion กับตัวเองเนาะ มันมีความสุขกับตัวเองก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีๆแล้ว มาลองดูดีกว่าว่าเขาคิดยังไงกับคุณบ้างค่ะ แนวโน้มบางคนนะคะ มีสิทธิ์ว่าเขาจะกลับมาด้วยนะคะ หลังจากที่เคยมีปัญหาทะเลาะกันหรืออะไรแบบนี้ค่ะ เขาคิดถึงคุณนะคะ เขายังรัก ยังเอ็นดู ยังเป็นห่วง ยังห่วงใยคุณมากๆนะคะ เขาอยากจะกลับมาหาคุณด้วยนะคะ สำหรับบางท่านนะคะ โอเคค่ะ เอาคำนะคะ เอาคำเนี่ย คุณจะ ภายสำหรับเดือนนี้ค่ะ บางคนนะคะ อยากจะหาความรู้เพิ่มให้กับตัวเองมากขึ้นเนาะ บางคนเนี่ยก็จะอาจจะต้องค่อยๆดูกันไปก่อนนะคะ ถ้าเขากลับมาหรือว่าทำเรื่องเครียด เพิ่มขึ้น คุณอาจจะต้อง พักไว้นิดนึงก่อนนะคะ ตัวคุณจะหันมาใส่ใจเกี่ยวกับการเรียนรู้ของตัวเองมากขึ้นนะคะ ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมในสิ่งที่คุณต้องการ ซึ่ง ถ้าคุณทำตรงนี้ได้เนี่ย มันจะปลดล็อก skill ขั้นเทพเป็นร่างทองเลยนะคะ ก็แนะนำนะคะ หาความรู้เยอะๆนะคะ อะไรที่อยากจะเรียนเพิ่มก็ลงเรียนนะคะ อันนี้มันเหมือนแบบ มันขึ้นทุก main energy ของลองไปดูได้นะคะ ทั้งเดือนมีนาเมษาหรือพฤษภาเนี่ย มันก็ขึ้นการที่จะ หาความรู้เพิ่มขึ้นนะคะ มันเหมือนเป็นการ เปลี่ยนถ่ายพลังงานด้วยมั้ง เพราะว่ามันเป็นปีใหม่ไทยนะคะ ปีเมษาเนาะ 68 มันเข้ากับ ถ้าเราดูตามโหราศาสตร์ไทยมันก็คือการ เป็นปีใหม่ของไทยอะค่ะ มันก็เหมือนแบบทุกอย่างก็คือเคลื่อนตัวไปในทางที่จะพัฒนาปรับปรุงไปหมดเนาะ ช่วงนี้นะคะ ถ้าเดือนนี้นะคะ ใครอยากทำบุญก็ทำนะคะ การทำบุญจะส่งผลให้คุณในด้านการเงินการงานด้วยนะคะ ก็เนี่ยมันขึ้น ทำบุญกับคนที่ยากไร้ โฮมเลส หรืออะไรพวกนี้ค่ะ มันจะทำให้คุณช่วยเขาอะค่ะ คุณจะได้ผลบุญตรงนี้ด้วยนะคะ มันไม่เกี่ยวกับ ไม่ได้ช่วยเพราะหวังอะไรนะ ให้ทำแบบว่าทำที่เราแบบว่าพอมีนะคะ ทำแบบที่ใจเราอยากทำ แค่ใจเราอยากทำนะ ไม่ได้ไปทุ่มแบบว่า ฉันต้องทุ่มเท่านี้เพื่อที่จะได้เท่านี้มันไม่ใช่นะคะ ทำที่ใจเราอยากทำแล้วมันจะส่งผลดี แต่ถ้าการที่ทำแล้วเราหวังอะไรกลับมา แบบอย่างนั้นนะคะ มันจะไม่ได้แบบนั้นนะคะ เท่าที่เราอยากทำเท่านั้นนะคะ คือการทำบุญที่แท้จริง ใจเรามันจะอิ่มเนาะ โอเคค่ะ มาดูกันดีกว่าว่า ข้อความความรักความสัมพันธ์ อุ้ย อ่ะซะหน่อย Six of Cups นะคะ ครอบครัวความรักความสัมพันธ์คู่รักคู่ครองนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีมากสำหรับคุณนะคะ คุณจะเจอ การอาจจะเป็นการกลับมาของเขาจะทำให้ชีวิตคุณสมบูรณ์ขึ้นก็ได้นะคะ อาจจะได้แต่งงานมีครอบครัวด้วยกัน ได้ไปเที่ยวด้วยกัน มีความสุขสมหวังนะคะ Energy ไม่ดีเนี่ยมันจะเคลียร์หมดแล้วนะคะ เพราะว่า บางคนนะคะสำหรับบางคนที่คิดว่าปัญหามันอาจจะยังแก้ไม่ได้สำหรับบางคนจะอยู่เป็นโสดแบบสวยๆรวยๆหล่อๆนะคะ ขึ้น Nine of Pentacles เนอะเพราะฉะนั้นนะคะก็ ขึ้นกับ free will ของเรานะคะว่าจะทำยังไงต่อ มาดูกันดีกว่าว่า ข้อความที่เขาอยากคุยกับคุณเป็นยังไงบ้างคะ เขาคิดถึงนะคะ เวลาอยู่ใกล้คุณเขาคิดถึงช่วงเวลาตรงนั้นนะคะ การที่มีคุณหมุนวนอยู่รอบๆ เขามีความสุขค่ะ เอาจริงๆ ตัวเขานะคะ ตัวเขายังไม่งงยังไม่เข้าใจว่าทำไมคุณถึงออกจากชีวิตเขาไปนะคะ คือการเดินออกมามันอาจจะไม่ใช่เป็นการที่ทะเลาะกัน หรือว่าคุณอาจจะยังไม่ได้บอกว่าทำไมคุณถึงเดินออกมาจากตรงนั้น ซึ่งตัวเขาก็ไม่สามารถรู้ได้เลยว่ามันเกิดจากอะไรบ้าง แต่ปัญหาเบื้องหลัง ที่เขาไม่รู้อะค่ะ 10 ดาบนี่หนักนะ คุณเจ็บปวดอยู่ตรงนั้นโดยที่เขาไม่เคยรู้อะไรเลยนะ ตัวเขายังงงอยู่เลยว่าทำไมคุณถึงออกไปจากชีวิตเขาอะ จริงๆ ณ ป่านนี้ตัวเขายังไม่รู้นะคะ เขาคิดว่าเขาไม่ควรที่จะปล่อยคุณไปเลยนะคะ เพราะว่าการที่ส่วนตัวการที่เขาอะค่ะ กลัวการความสัมพันธ์ที่มันผูกมัดด้วยเนาะ I am scared of commitment เขากลัวความสัมพันธ์ที่มันผูกมัด ตัวเขา อาจจะยังไม่พร้อมด้วยอะค่ะ ด้วยส่วนหนึ่ง แล้วมาเจอคนอย่างคุณที่มันโคตรดีมากๆ มันก็จะ อาจจะคิดว่า เขาจะไว้ใจคุณได้จริงหรือเปล่า หรือว่าคุณไปหลอกอะไรเขาหรือเปล่า อะไรแบบเนี้ยมัน too good to be true เกินไปสำหรับเขา เพราะฉะนั้น มันก็เลยมีปัญหาตรงนี้นะคะ แต่สำหรับเขาคิดว่าคุณ Amazing มากเลย โอเค แน่นอน one of billion <laughs> หนึ่งในพันล้านคน โอเค เห็นไหมลูกดวงของฉันเป็นคนที่ Amazing มหัศจรรย์มาก คุณเป็นคนที่น่ารักค่ะ ขึ้นดูสิไพ่ขึ้นเนี่ย ไพ่บอกเป็นจริงนะ Eight of Swords The Sun The Sun and Star จะหาใครมาเทียบได้ล่ะ มันไม่มีอยู่แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ ภูมิใจในตัวเองเอาไว้นะ คุณเป็นคนที่ Amazing มากอย่างที่เขาบอกจริงๆแหละ อย่าด้อยค่าตัวเองค่ะ มาดูกันดีกว่าว่าไพ่จะแนะนำไงบ้าง ตัวคุณบางคนนะคะ เป็นคนที่มีความอดทนมากเลยเนาะ อดทนในความสัมพันธ์ อดทนในทุกๆอย่าง กับบางเรื่องที่คุณทนได้คุณจะทน แต่ว่าณตอนนี้ค่ะ คุณมีความสามารถอะไรบางอย่างนะคะ ที่จะเปลี่ยนแปลงความอดทนตรงนั้นน่ะเป็นความแข็งแกร่ง เป็นพลังของตัวเองขึ้นมาเนาะ คุณสามารถดึงพลังตรงนั้นน่ะขึ้นมาสร้างมา create มาทำอะไรก็ได้ เนื่องจากคุณเก่งในเรื่องด้านอดทนน่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ คุณสามารถที่จะเปลี่ยนถ่ายหรือย้ายสิ่งไม่ดีต่างๆ ให้ขึ้นสู่แบบสิ่งที่ดีขึ้นได้ เนี่ย ซึ่งเมื่อคุณทำพวกนี้แล้วใช่ป่ะ คุณมี potential หมายถึงว่าความรู้ความสามารถมีแบบพลังในตัวเองบวกกับ power ด้วยใช่ป่ะ คุณจะเจอประตูอะค่ะ เพราะฉะนั้นน่ะ อย่ายอมแพ้เนาะ แล้วก็มุ่งไปสู่ทิศทางที่หวังไว้ คุณจะเจอประตูเห็นไหมม้ายูนิคอร์นน่ะ ก็บอกแล้วมันเป็นคนที่ amazing one of million people เนอะ มันไม่มีใครที่เป็นยูนิคอร์นได้หรอกใช่ไหมคะ ในโลกใบเนี้ย แต่คุณเป็นสิ่งมหัศจรรย์ สิ่งที่พิเศษมากๆของโลกใบนี้ เพราะฉะนั้นนะคะ ใช้พลังของตัวเองนะคะ ใช้ความอดทนของตัวเองนะคะ แล้วก็มุ่งไปสู่จุดมุ่งหมายสำหรับใครที่ฝันที่อยากทำอะไรไว้นะคะ อย่าเพิ่งยอมแพ้ โอเคค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขความสมหวังมากๆ ขอบคุณสำหรับการรับชม รับฟัง แล้วก็ Subscribe ไลค์แชร์ คอมเมนต์น่ารักน่ารักด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย Love you สวัสดีค่ะ